ากเลย <laughs> นี่ <laughs> กูโดนแล้ว ความแรงมันแม่งแตกต่างกันไป นะครับทุกวันพุธนะครับไหนมาดูซิว่ามีอะไร ที่เห็นแล้วแบบว้าวบ้างนะครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะไม่มีอะไรว้าวนะในคลังแสงนะครับแต่ถ้าสำหรับผมแล้ว ก็จะมีอย่างหนึ่งที่ว้าวนั่นคือกล่อง best shotgun กาชาคือกล่องนี้นะครับสำหรับผมนะสำหรับผมมันเป็นกล่องที่ the best นะฮะเป็นกล่องที่แบบ คือมีลูกซองทั้งนั้นเลยแบบเป็นลูกซองแบบ ไม่ว่าจะเป็นซองกวงซองคิวเทค นะครับแล้วก็ UTS อะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าก็ปล่อยมันไปก่อนแล้วกันนะครับโอเคก็มีแค่นี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปมันก็ไม่มีอะไรว้าวสักเท่าไหร่นะครับก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับแต่ที่มันว้าวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ในคลังแสงครับ มันอยู่ที่หน้าเว็บครับผม
หากคุณคือผู้เดือดร้อนจากโรคระบาดโควิด-19 เรายินดีรีวิวสินค้าของท่านให้ฟรี ฝากร้านผ่านเพจ Point Blank Thailand ที่มียอดผู้ติดตามถึง 1,300,000 คน เราพร้อมยืนเคียงข้างผู้เล่น เพราะเราเป็นมากกว่าเกม
และแน่นอนนะครับว่าทีเด็ดของมันเนี่ยมันอยู่ที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับเนี่ยแหละนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับว่ามันมีอาวุธเกรียนนะสารพัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์มาสติดระเบิดนะครับสกาติดระเบิด นะแล้วก็ปืนนี่อะไร MCA1 ติดระเบิดนะครับ แล้วก็ AK47 ตัวนี้ก็คือ AK Bomb ที่เรารู้จักกันและนี่ปืนในตำนานนะครับคือมันมีอยู่ในโหมด อะไรว่าโหมดยิงรถถัง อันนี้เอาไปขายเอามาขายแบบ เป็นวันเลยในเว็บเลยนะครับแล้วก็อันนี้พกบอมนะครับ สองตัวนี้เป็นพกบอมนะครับและธนู โอ้ มาเดี๋ยวผมจะซื้อนะผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวครับผมซื้อแน่นอนครับจัดไปแล้วหนึ่งครับผม นะจัดไปเลยครับแตกหนึ่งครับอ่ะเดี๋ยวผมขอซื้อก่อนแล้วกันครับและเราไปเจอกันในเกมอีกทีหนึ่งเลยครับผม เอาละครับนะผมซื้อมาหมดเลยนะไอ้ปืนที่ผมให้ดูแบบพวกปืนเกรียนๆนะครับแต่ห้องนี้มันไม่เปิด ระเบิดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะเล่นให้ดูแล้วกัน เรียกได้ว่าแบบทีละปืนเลยดีกว่านะครับเล่นให้ดูแบบทีละปืนไปเลยเรื่องยิงได้ไม่ได้ผมไม่รู้นะครับแต่ว่า พยายามจะ เล่นให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะฮะ แฟด โอ้ยหัวเลยว่ะหัวเลยว่ะมันถึงก็หัวเลยโอ้กูแย่แย่แย่เดี๋ยวจะพึ่งแล้วกันขอยิงให้ได้สักตัว เฮ้ยอันนี้ยิงไม่ตายครับคนดูฮะ ไอตัวนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไอนี่แน่นอน ไอ ไม่แรงเท่าตัว AK47FC แน่นอนอะ สวยครับทำดี โอ้ปืนก็ดีด นี่กูพยายามคุมแล้ว นี่อันนี้ผมเรียก K2 ติดบอม <laughs> โอ้ไม่ต้องมีอ๋อนี่คลิกขวานี่คลิกขวาครับ สวยครับคลิกขวาครับอันนี้คือคลิกขวานะฮะ อันนี้ต้องคลิกขวาเอาถึงจะแบบโอ้คลิกมันก็ได้แค่คลิกขวา นะ อ๋อ กูจะพูดอะไรของกูเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ย ถึงก็เกรียน ถึงก็บอกว่าเกรียนละทีเดียว ว้าโอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่โดนว่ะโอ้แย่แย่แย่ อะไรอะไรถือมีดเหรอ เอาปืนมายิงดีกว่ามั้ง โอ้โห K1 ครับโอ้ผมอุตส่าห์แบบว่ามานั่งลองปืนนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้เยอะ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  ถ้าเป็น AK บอมนี่แบบ ผมว่ามันจะเกรียนกว่านี้แน่นอน ออกมาแล้ว ไม่ตาย เห็นไหม แม่งบอมเต็มเต็มเมื่อกี้คือไม่ตายนะบอมเต็มเต็มเลยขออีกรอบแล้วกันขออีกรอบแล้วกัน ขออีกรอบแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห จบเลย ผมว่าผมถนัด AK บอมว่ะจริงๆ โอ้ยทำไมทีมนู้นเขาโหดจังโอ้โหเขาคัดตัวเต็งมาทั้งนั้นเลยปะเนี่ยเขาคัดตัวเต็งมาทั้งนั้นเลยปะเนี่ย โอเคอันนี้กดตัว B นะฮะกดตัว B ยิงไม่โดนอีกแล้ว เขาคัดตัวเต็งมาทั้งนั้นเลยมั้งเนี่ยคนดู ตายแล้ว อันนี้สกา ปืนดีอยู่นะเอาจริงๆ สกา โอ้เต็มหัวเลย <laughs> เป็นศพอีกแล้ว AK บอมครับ เดี๋ยวนายจะงงเดี๋ยวนายจะงงแน่นอนถ้าโดนสวนงงเลยแบบมีได้ไงอะงง เอ้า AK บอมมาอีกแล้ว ทำหนึ่งถ้าเปิดธนูนะมันเลย เฮ้ยเรียบร้อย โอ้ยเขาแบบคือฝั่งตรงข้ามแบบจริงจังไปหรือเปล่าผมแค่มาเล่นขำๆพวกคุณ ลองมาเทียบกับตัวดั้งเดิมอันนี้คือตัวดั้งเดิมนะครับแล้วก็อันนี้คือตัวย้อมสีรู้สึกว่าตัวย้อมสีจะอัพเรื่อง power แล้วก็ความแม่นยำครับอ๋อตัวย้อมสีตัวนี้คือคงจะเจ๋งกว่าว่างั้นเถอะ นะครับน่าจะเจ๋งกว่านะครับตัวนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราเล่นตัวดั้งเดิมนะครับเพราะว่าเราก็เน้นบอมเน้นบอม มาต่อกันอีกรอบต่อกันอีกรอบ เมื่อกี้นี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ขอปืนเลยแล้วกันครับผมไม่เล่น AK บอมตัวเดิมนะผมยิงไม่ค่อยโดน
Double kill.
<laughs> กูโดนแล้ว
Triple kill.
โอ้ย <laughs> แต่ว่ากูโดนแล้วอ่ะมาเดี๋ยวขอ AK บอมอีกรอบดิ มันดิ
Double kill.
มีตัวข้างบนครับ กำลังแอบซอยเราอยู่
Headshot.
ช็อตเดียวเต็ม มาตาแรกมันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเราแบบมัวแต่ลองปืนไง อันนี้เรา แบบต้องตั้งใจเล่น นิดนึงนะครับต้องตั้งใจเล่นหน่อย เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> ดุ้งดุ้งบอกเลยดุ้ง อ่อนหน่อยพี่ตะโอ้โห ผมนี่ไม่ได้จริงจังอะไรเลยเนี่ยทำไมเขาแบบ นะพวกคุณนี่แบบไม่ได้เลยนะคิดว่าผมเอาจริงเลยผมไม่ได้เอาจริงเลยนะผมแบบโอ้โหติดเล่นมากเลย <laughs> นี่จัดให้ เฮ้ยระเบิดอ๋อระเบิดควันอยากเล่นแบบอยากให้เปิดปืนพกว่ะผมอยากลองปืนพกอ่ะ รู้แหละว่ามันอาจจะยิงใครไม่ได้แต่ว่า สักหน่อยก็คงดีเนาะ
Chain headshot.
มาปั๊มยาปั๊บ ไม่โดน <laughs> ยังไม่โดนนะครับ มาเอาตัวยับไม่ต้องห่วง โอ้ยโอ้ย <laughs> โอ้ย เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้างเล่นตัวอื่นบ้าง เรียบร้อย ใครแฟด
Double kill.
Double kill triple kill โคตรดีดปืนนี้โคตรดีดผมไม่ได้เลยไม่ได้ใส่ฉายาปืนกลมา
Chain killer. Headshot.
เอ้าหัวเฉยได้หรอ หัวแตก
Headshot. Triple kill.
ปั๊มก่อนปั๊ม
Chain killer. Chain killer.
เรียบร้อยล้ม หลับ <laughs> เรียบร้อย เป็นศพเป็นซากช่างแม่งละมาเล่นละนี่เล่นเฮดบาร์ดีกว่า อาร์เฮดบาร์ครับ มา AVG เฮดบาร์นะ <laughs> ยิงได้เปรียบระยะไกลแน่นอนไม่ต้องกลัว <laughs> ปืนเกียนนะปืนเกียนยังไงก็คือปืนเกียน เอาละครับมากันต่อฮะรอบนี้นะครับไม่ต้องงงนะเอ๊ะทำไมถือลูกซองเพราะว่าผมจะมาเล่นปืนนี่ครับ ผมเรียกมันว่าพกบอมฮะ คือ หาห้องที่แบบว่าเปิดปืนพกยากหน่อยนิดนึง ช่วงเวลาที่ผมเล่นนะถือว่าหายากนิดนึงไม่อยากสร้างเองอะแบบว่าสร้างเองแบบผมไม่ชอบสร้างเองไงผมแบบชอบแบบเขาไปจอยในห้องอื่นอันนี้พวกบอมตัวนี้นี่ผมไม่ได้ไปดูนะว่าความแรงมันสักเท่าไหร่แต่ว่า ยิงแบบสดๆอย่างนี้เลย <laughs> ยิงแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับแต่จำนวนกระสุนพกบอมตัวนี้เนี่ยเท่ากับไอตัว พกบอมที่ขายอยู่ในคลังตอนนี้ถาวรอะเท่ากันเลยนะ เท่ากันเลยเท่ากันเลย เดี๋ยวตายก่อนนะเดี๋ยวโดนยิงตายก่อนเดี๋ยวเราไป โอเคตายแล้วนะครับปืนไวซะด้วยแหมเบเล่ทอง ใครก็ได้ขออย่างเดียวไม่ใช่พิตาได้ไหม <laughs> เขาจะกลัวอะไรกันผมก็แค่มาลองปืนไม่ต้องกลัวเราแค่มาลองปืน อุ้ย โอ้โหโดนทั้งข้างหน้าทั้งขวาแพ้ด้วยสลายเนี่ย อะไรคือแพ้ปะ ทำไมมีสลายปลอมด้วย นี่มาดิ โอ้โหหัวง่ายเกินหัวง่ายเกิน หัวง่ายเกิน หัวง่ายไป ไม่ยิงหัวผมง่ายจังอะ เตรียมแกล้งผมมาเนี่ยแบบว่า <laughs> แบบลดความหนาของหน้ากากผมลงเงี้ยใช่ไหมทุกครั้งที่ผมถือซองเงี้ยใช่ป่ะ <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวเจมมาดูเครื่องอีก เดี๋ยวเจมบอกมึงกากเองอะตะไปเกี่ยวกู <laughs> จบเลยฮะ สวยทำดีพี่ มาเล่นพกบอกมาต่อ รู้สึกว่าพวกบอมอันนี้ที่ผมเคยลองเซิร์ฟนอกนะอันนี้เคยลองเซิร์ฟนอกไปแล้วเนาะถ้าใครติดตามผมนะใครแบบดูบ่อยๆจะรู้นะครับว่าตัวนี้ผมลองไปแล้ว รู้สึกว่าตัวนี้มันจะยิงแบบว่าย้อยกว่า เอ้าไม่ตายเอ้าทำไมไม่ตาย โถ่เอ้ยซอมบี้เลยค่ะอ่ะซอมบี้เลย อ่ะ ซอมบี้เลยซอมบี้เลย อ๋อระเบิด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  หนึ่งนัดไม่ตายเมื่อกี้ เนี่ย ชัวร์กว่าเยอะ ชัวร์กว่าเยอะ จริงชัวร์กว่าเยอะ มาเล่นกันต่อ <laughs> บอกเลยว่าเราแค่อยากจะ เล่นพกบอมเท่านั้นแหละนะไม่ได้อยากจะโอ้ระเบิดไม่ได้มองเลยมัวแต่คุย รอแต่นี้แหละคนดู ไหนครับมีป่ะ หมดแล้วนะพกบอมผมหมดแล้วนะมันมีแค่3นัดนะครับ แค่3นัดก็เกรียนแล้วอ่ะ ยิงใครวะเพื่อน แตกไปดิ มีปะเนี่ย หมดยัง มองซ้าย ซ้ายมีครับ มีครับ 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 เฮ้ยกูจะหลบ จะหลบหลังเสา นะ จะหลบหลังเสาก็เถอะ เฮ้ยขอปิดตัวท้ายได้แบบพกบอมได้ป่ะ โอ้ย อุ้ยจะปิดด้วยพกบอมซะหน่อยโอ้ เฮ้ยธนูไม่ต้องไปลองนะเพราะว่าธนูแบบผมไม่เล่นนะเพราะว่าผมซื้อมาจริงแต่ผมไม่เล่นนะคือมันก็รู้ๆกันอยู่แล้วอ่ะธนูอ่ะยิงธรรมดาหนึ่งนัดตายคลิกขวามันเป็นบอมอย่างเงี้ยฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following the lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.